นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอกัสสมิง กิระสะมะเย ปัญญาติกาภิกขุอนันตะปฏิภริตวาสะยะโนละภติมโหตานัง ดูราโสตุจนาสัปปุริสะตังหลาย กิระดังจักฮู้มานี้ยังมีในกาละคาบหนึ่ง พระพุทธเจ้าอยู่สถิตสำราญในป่าเจตวันอารามวันนั้น ยังมีภิกขุห้าร้อยตน มีมหาอานันทะเป็นประธาน ก็ใคร่ฮู้ยังพละอานิสงส์อันคนและเตวดาตังหลายหากได้มาปูจาละหื้อตาน ก็ควรขอธรรมเตสนาซึ่งพระพุทธเจ้า เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าได้ยินกำเจ้าภิกขุตังหลาย ก็จาซึ่งกันไปมาสันนั้น พระพุทธเจ้าก็เสด็จออกมาจากคันธกุฏิ แล้วมานั่งอยู่เหนืออาสนะแล้วพระก็ถามว่า ภิกขเวดูราภิกขุตังหลาย สูต้านตังหลายมาเจรจากันซึ่งด้วยกรรมอย่างใดนั้นจา เจ้าภิกขุตังหลายจึงไขจาว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้า ผู้ข้าตังหลายมาเจรจากันด้วยกรรมถ้อยคำสันนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้เตสนาว่าภิกขเวดูราภิกขุตังหลาย อันว่าคนและเตวดาตังหลายนั้นได้มาฮื้อตานและปูจา ก็มีพละอานิสงส์ต่างกัน พระพุทธเจ้ากล่าวเท่านั้นแล้ว ก็อยู่บ่ปาก หันเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตังหลาย จึงขออาราธนาว่าดังนี้ว่า ภันเตภควาข้าแด่พระพุทธเจ้า ผู้ข้าตังหลายใคร่ฮู้ยังอานิสงส์อันคนและเตวดาตังหลายหากฮื้อตาน เป็นต้นว่าข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนผาตีดสีสายน้ำมันขันธะของหอมตังหลาย มีอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักนั้น ขอพระพุทธเจ้า จงได้เตสนาเถิงยังอานิสงส์อันนั้น ฮื้อแจ้งแก่ผู้ข้าตังหลายเต๊อะ ภควาข้าอันว่าพระพุทธเจ้าจึงเตสนาเป็นคาถาว่าดังนี้ สัพพะตานังธัมมะตานังจินาติ สัพพะรติธัมมะรติจินาติดังนี้ อนันตะดูราอนันตะอันว่าตานอันมีองค์กะสี่ประการ อันหนึ่งเป็นปฐมตานัง อันหนึ่งมัชฌิมตานัง อันหนึ่งอุตตมตานัง อันหนึ่งมังกละตานัง ปฐมตานังนั้น ปุคคละหญิงชายผู้ใดได้ปูจาด้วยข้าวตอกดอกไม้ เครื่องไล้ละตา จวนจันน้ำมันตั้งจอง โยนยายสีวิกาย จ้อตุง วีพัด จามอน ฉัตรจ้อง กุฏิวิหาร ธรรมาสน์นั่งเตสนาธรรม สร้างศาลาแป๋งขัวฮาวคันได สร้างสระดอกบัวหอม ตังหลายอันกล่าวมานี้จื้อว่าปัทมตาน ส่วนว่าปุคคละผู้ใดหื้อตานวัตถุอันใดอันหนึ่งอันนั้น เกิดมาในภาวะจาติใดเตียนก็ย่อมมีป้อแม่ปี้น้อง ก็ย่อมเป็นแก้วแก่ตน แก้วแก่ตน และมีมิตรสหายก็ย่อมเป็นแก้วแก่กันทุกเมื่อ อันหนึ่งเกิดมาในจาติใดก็มีเนื้อตนอันงามมากนัก มีเข้าของสมบัติมาก มีอายุมั่นยืนยาว ในภาวะจาตินานได้กัปจึงเสี้ยงยังอานิสงส์อันได้หื้อตานยังเครื่องฝูงอันกล่าวมานั้นแล มัชฌิมตานัง ปุคคละผู้ใดหื้อตานยังเข้าสลากภัตและสังฆภัตและเข้าจังหัน หื้อเป็นตานแก่แก้วตังสามมีพละอานิสงส์ ปุคคละผู้หื้อผ้าขาวผ้าเหลืองเป็นตานนั้น ผ้ากฐินก็ดี เครื่องอัฐบริขารก็ดี ได้สร้างพระพุทธรูปเจ้าก็ดี ได้สร้างธรรมเทศนา และได้หื้อผ้ากัมปีเป็นตานก็ดี ได้บวชเป็นสามเณรและอุปสัมปทากรรมเป็นภิกขุก็ดี ได้ยกเอาลูกผู้อื่นมาเป็นลูกตน ได้ปลูกไม้สลีมหาโพธิ์ ได้เอาทรายมาใส่ขวงแก้วทั้งสาม และขวงไม้สลีมหาโพธิ์ก็ดี ได้กวาดวัดวาอารามก็ดี ได้กระทำบุญตั้งหลาย ฝูงนี้จื่อว่ามัชฌิมตาน คฤหัสถ์นักบวชตนใดฮู้ธรรมภาวนายังพุทธคุณวิปัสสนาก็ดี พรหมวิหารก็ดี ได้จื่อว่าอุตตมตานังเสี้ยงแล ส่วนมังคละตานังนั้น มีปุคคละผู้ใดหื้อตานยังเครื่องอัฐบริขารเป็นตานแก่พระพุทธเจ้า หื้อตานแก่ภิกขุสังฆเจ้าตนเป็นอรหันตา ปุคคละผู้นั้นเกิดมาในภาวะจาติใดเตียนก็ย่อมได้นุ่งทรงเสื้อผ้าอันดีงาม ใคร่ได้วัตถุอย่างใดก็ได้โดยใจง่าย ได้โดยง่ายจักเป็นตี้ฮักจำเริญใจ แก่คนและแก่คนตั้งหลายทุกภาวะจาติประการหนึ่ง ประกอบด้วยสิปปกุลมีผญาปัญญามากนักแล อนันตโยปุคคโลอันว่าปุคคละผู้ใด ได้หื้อตานยังผ้ากฐินแก่เจ้าภิกขุสังฆะตั้งหลาย ได้หื้อตานยังผ้าปังสุกุลแก่เจ้าภิกขุตนอยู่ป่าสงัด ก็มีอานิสงส์ต่างกันและอานิสงส์ผ้ากฐินนั้น ปุคคละผู้หื้อตานนั้นก็จะได้เสวยสุขคือว่าได้เป็นเต้าพญาได้เก้าหมื่นเก้าปันจาติจักได้เป็นพญาจักรวรรดิราชได้เป็นพราหมณ์คหบดีเศรษฐี มีเข้าของมากนักด้วยอานิสงส์ของผ้ากฐินนั่นแหล แม้นว่าจักปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันตาก็ปันได้เถิง อานิสงส์ผ้าปังสุกุลนั้น อุปมาดังจายผู้หนึ่งจักว่ายน้ำมหาสมุทรอันกว้างได้สิบหมื่นโยจนะ ก็หาจักตี้ได้ปันลอดเถิงฝั่งก้ำหน้านั้นแล ภิบ่มีเป็นดังอั้นเป็นดังจายผู้หนึ่ง มีก๋ำลังแรงมากนัก มีม้าสินธุวาทตั๋วนึ่งไปในอากาศ เป็นอันจักปันก็ใค่มักใค่ได้ไปดูขอบฟ้าจักรวาล มันก็ขึ้นขี่ม้าสินธุวาทตั๋วนั้นได้กล่าวว่า ดูราม้าแก้วสินธุวาท มึงจุ่งเอากูไปดูขอบฟ้าจักรวาลแด่เต๊อะ ม้าสินธุวาทตั๋วนั้นก็ได้สยองขึ้นสู่อากาศได้แปดปันวา ก็ยืนอยู่หั้นบ่ไปไหน จายผู้นั้นกล่าวว่า อันว่าขอบฟ้าจักรวาลไก๋เต้าใดจา ม้าสินธุวาทก็กล่าวว่ายังไก๋นักแล จายผู้นั้นจึงกล่าวต่อไปว่าเจ้าจุ่งไปต๋ามก๋ำลังเต๊อะ ยามนั้นม้าก็ไปต๋ามก๋ำลังแห่งต๋น ผะมาณหัดมือเดียวก็ไปลอดเถิงขอบฟ้าจักรวาลบัดเดียว อันนี้จักเป๋นสันใด อันว่าผ้าปังสุกุล ผ้าขาว ผ้าเหลือง อันได้หื้อเป๋นตานก็อุปมาพร่ำดังนั้นแล พระพุทธเจ้าก็เตสนาบทว่า สัปปะระโส ธัมมะระโส ชินาติ ภิกขเวดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละผู้ใดมาล่ำเปิงหายังสังขารธรรมอันบ่มั่นบ่เตี้ยง และเข้ามาบวชในศาสนาแห่งพระตถาคตะ เป็นสามเณรก็ดี เป็นภิกขุภิกขุณีก็ดี แม่นจักผาถนาเป็นอรหันตาก็จักได้เถิงด้วยอานิสงส์อันได้หื้อผาผ้าปังสุกุลเป็นตาน อุปมาดังจายผู้หนึ่งอันว่ายน้ำมหาสมุทรอันหาแฮงบ่ได้ หื้อเสียศีลดังอั้นจึงได้จื้อว่านักบวชบ่ดาย หื้อฮักษาศีลตนหื้อดี เป็นดังทลายดังจามรี อันฮักษายังปีกและหางแห่งตนบ่หื้อหล่นหายเสี้ยงดังนั้น ได้จื้อว่านักบวชด้วยศรัทธาแต๊แลก็ได้เสวยผละอานิสงส์อันหื้อเสี้ยงจิรกาลนานว่านับได้สิบหกกัป อันอยู่เป็นสามเณรนั้นแล้วบวชเป็นภิกขุได้เสวยผละอานิสงส์สามสิบสองกัป ปุคคละผู้ใดหื้อตานยังเครื่องอัฐบริขารสัปปะตานตังมวลแก่ภิกขุสังฆะ เมื่อเข้าอยู่ปริวาสก็ดี อยู่ปลูกได้ปลูกไม้สลีมหาโพธิ์ ได้สร้างพระพุทธรูปก็ดี ได้จ้างผู้อื่นแต้มเขียนธรรม หรือว่าได้เขียนด้วยมือตนก็ดี หื้อปูจาเอาข้าวตอกดอกไม้และข้าวของเงินคำ ฝูงนั้นได้จื้อว่าอุตตมตาน กันว่าจุจุติตาย เมื่อเกิดในจั้นฟ้าจตุมมหาราชิกาได้ห้าร้อยปีติ๊บ แล้วก็ได้จักลงมาเกิดในจั้นตาวติงสาได้ปันปีติ๊บ จักได้ลำดับขึ้นไปเถิงยังจั้นฟ้าปรินิมมิตวสวดี ในตี้นั้นได้ปันปีติบกันว่า เมี้ยนจากอายุตี้นั้นแล้วก็จักได้ลงมาเกิดในทวีปตังสี่ เตียนย่อมได้เกิดในขกูลอันผะเสริฐประกอบด้วยข้าวของเงินคำมากนัก บ่ฮอนจักได้เกิดในบ้านนอกคอกเมืองสักเตื้อแล พระพุทธเจ้าเตสนาอุตตมตานเต้านี้ ตี้นี้พระพุทธเจ้าจักเตสนายังมังคละตาน ผู้มีผญาปัญญาเปิงฮู้มังคละตาเนนะปฏิภลิตวา ปฏิวันเนดูลาอนันตะปุคละอันเสียยัง มัชเชละธรรมและมาภาวนาพุทธคุณก็ดี พรหมวิหารก็ดี เอาอันใดอันหนึ่งมาเป็นมิตรสหาย ฮื้อมั่นกุง ฮื้อกุ้ง ฮื้อมั่นฮื้อกุ้ง แล้วปฏิบัติบ่ขาดสาย แม้นว่าได้สามวันเจ็ดวันก็ดี แม้นว่าได้จักภาวนาพระมานเจ้นแม่ไก่ก้มกินน้ำก็ดีดังอั้น ก็จักมีพละอานิสงส์ได้แสนโกฏกับสัพพะตานตังมวลมีพละอานิสงส์มากนัก มีข้าวของสมบัติมากหลาย อันว่าสัพพะตานตังมวลอันใดก็ดี แม่นเป็นผ้ากัมปีก็ดี เป็นกุศลส่วนบุญอันกว้างขวาง บ่อาจอ้างจักคณนานับได้ ยังพละอานิสงส์อันนั้นแล ได้จื่อว่าสร้างหนตางและกองบุญอันใหญ่ ฮื้อได้เข้าสู่นิพพานได้จื่อว่าสร้างหนตางและเพี้ยวหนตาง และหาจักเพียบเตียมบ่ได้เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าจึงเตสนามังคละตานังนี้ บัดนี้จักเตสนาไปปายหน้าว่าภิกขเวดูลาภิกขุตังหลาย ผู้มีผญาปัญญาเปิงฮู้หันยังบุญกุลและกุศละอันจักเป็นแก่นเป็นสาร เป็นที่จังที่เปิ้งแก่ตนฮื้ออุปถากฮักษาป้อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ ภิกขุนักบวชฮื้อได้ฮื้อตานด้วยพระใจตังสี่ก็ดี นักปราชญ์อาจาริยะแก้วตังสามได้มาสุมาคารวะยามเมื่อเข้าวาสาออกวาสา ได้โอกาสอาราธนายังของตานแห่งตันแล้วก็ดี เอาข้าวของนั่นมาพาฮื้อเป็นสามส่วน ได้ฮื้อแก่ผู้โอกาสนั้นหนึ่งส่วน เหตุดังลือว่าอั้นนั้นจา ปุ้นสังฆกรรม สามส่วนนั้นฮื้อได้แก่ผู้ฮื้อสองส่วน ปุคคละผู้ฮื้อโอกาสแล้วยังเจตนาตานอันนั้นเกิดมาในชาติใด ก็จักมีเสียงอันม่วนเพราะหาผู้จักมาเสมอบ่ได้ คนตังหลายฝูงใดได้อุปถากป้อแม่และฮื้อสัพพะตานตังมวลฮื้อเป็นตาน กันตายจากเอาตนไปเกิดบนจั๊นฟ้า อยู่ในทิพสมบัติอันยิ่งนักได้ปันปีติบ กันว่าเมี้ยนอายุจากตี้นั้นแล้วก็จักลงมาเกิดในเมืองคนอันเป็นสุขตุกภาวะจาติอันนี้จื่อว่า สัปปะละติธัมมะละติชินาติเหตุดังอั้นยิ่งใจตังหลายมีใจมักใคร่กระตำบุญฮื้อตาน ยังสัปปะตานตังมวลตามอันตนหากได้ขนขวายหามาดังอั้น ก็จักมีอานิสงส์ฮื้อได้เถิงสุขในภาวะจาติปายหน้ามีนิพพานเจ้าหากเป็นตี้แล้วบ่ยาจะแลนา เตสนาปริโยสาเนปหุจนา ในเมื่อแล้วธรรมเตสนาแห่งพระพุทธเจ้าปางนั้น เจ้าภิกขุตังหลายบางพ่องก็ได้เถิงโสตาสติกาทา อนากาอรหันตาตามบุญสมปานแห่งตน อันได้กตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแล สัปปะตานังอานิสังสะภลิเออภละอันได้ ฮือสัปปะตานตังหลายก็ได้บังคมสมเร็จเสร็จ